มีคนอยู่สองประเภทครับที่จะวิเคราะห์แก้วนี้หนึ่งเลยมีน้ำแค่ครึ่งแก้วสองเลยมีน้ำตั้งครึ่งแก้วแค่กับตั้งดังนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้ขึ้นอยู่กับมุมมองของเราว่าเราจะมองมุมในสิ่งสิ่งหนึ่งเนี่ยหรือว่ารูปแบบหนึ่งเนี่ยลักษณะไหนมากกว่าซึ่งแก้วตรงนี้เนี่ยถ้าเราหิวน้ำเนี่ยนะครึ่งแก้วก็กินหมดแต่ถ้าเราอิ่มเราอาจจะมองโหมีน้ำต้องครึ่งแก้วเนอะปะคือถ้าเป็นผมมองเนี่ยผมจะไม่เคยมองว่ามีน้ำแค่ครึ่งแก้วแต่ผมจะบอกว่ามีน้ำตั้งครึ่งแก้วซึ่งหมายความว่าเราพยายามมองโลกในมุมที่เป็นบวกเสมอถึงแม้มันอาจจะแบบไม่ใช่เป็นแนวแบบหลอกตัวเองหรืออะไรขนาดนั้นหรอกแต่ว่าเราพยายามมองโลกในแง่บวกสิ่งใดสิ่งหนึ่งจะเป็นยังไงเราต้องพิจารณาจากตรงนั้นว่าสุดท้ายแล้วน้ำที่มันมีอยู่นั้นมันจะเป็นน้ำตั้งครึ่งแก้วหรือจะเป็นน้ำแค่ครึ่งแก้วนั่นเองเรามองเรื่องนั้นยังไงมากกว่านึกออกไหมครับถ้าคุณมองแก้วน้ำตรงนี้มีแค่ครึ่งแก้วโอ้โหมีน้ำแค่ครึ่งแก้วเองคุณทิ้งถ้าคุณมองว่าตั้งครึ่งแก้วเนี่ยถ้าเป็นผมนะผมจะไปหาน้ำเติมให้เต็มเปรียบเสมือนกับมนุษย์ที่พยายามหาความรู้ใส่ตัวหรือว่าหาพยายามพัฒนาตัวเองแต่ถ้าคนมองว่าโอ๊ยมีแค่ครึ่งแก้วทิ้งมันก็จบพอนึกภาพออกไหมครับ